ค่ะวันนี้ เด็กๆจากสาธิตม.บูรพานะคะ ก็มาเยี่ยมเยือนโรงงานผลิตน้ำนมของเรานะคะนมพาสเจอร์ไรซ์นะคะ เป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะว่าหนูชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโอบครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพมมี่ค่ะ
ชื่ออิชิครับ
โอเคค่ะ น้องๆเนี่ยได้ชิมนมของเกษตรบางพระไปแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบอกครูหน่อยได้ไหมรู้สึกยังไงบ้าง ได้กินรสชาติไหนไปคะ
ผมกินรสช็อกโกแลตไปครับ
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าหวานหวานอร่อยอร่อยครับ
อ่ะเราประทับใจอะไรในนมบางพระบ้าง
เออให้ปริมาณพอดีครับ
อ๋อโอเค เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าอร่อยแบบพิเศษค่ะ
อ๋อโอเค รู้สึกไหมคะว่านมของเราแตกต่างจากนมทั่วๆไปยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าแบบมีรู้สึกที่รสชาติมันชัดกว่าประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
รสชาติอร่อยและก็หวานน้อยกว่าครับ
โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเด็กๆ ที่มีต่อนมเกษตรบางพระของเรานะคะ ถ้าใครอยากจะชิมนะคะ สามารถที่จะมาเยี่ยมมาเยือนเราได้นะคะ ที่เกษตรบางพระนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ ขอบคุณค่ะ